อ้าวไข่หวานพี่ต๊อดมาครับ ไข่หวาน
เห็นแล้วครับ
พี่ต๊อดเขามาทวงอะครับมาทวงความรักอะครับ
ไข่หวานคุยกับพี่ต๊อดหน่อยได้ไหมครับน้องไข่หวาน
เขาเขินอยู่มั้ง
น่าจะเขินนะพี่
เขินตัวบิดอยู่อะใช่ปะ
อ้าวพี่เปาโอ้ย
ไข่หวาน
เฮ้ยอะไรอ่ะ พี่เอกไอ้เหี้ยเฮ้ยผมไม่ได้กดนะพี่มันเป็นเองนะ แบ่งกันคนละครึ่งนะพี่
ได้ อะไรแบ่งอะไรครับ
นี่เนี่ยที่เติมมาเนี่ย
ไม่เอา
เฮ้ยต้องเอา
ไม่เอา
โอ้พี่โอ้โอเค
เก็บไว้เถอะ
นั่นแหละเขาเรียกว่าของขวัญปีใหม่
ไม่เอา
โอ้ของในเกมเองพี่
ไม่เอาก็ใช้เงินเติมไหมล่ะโอเค
แบ่งกัน
ไม่เอาของมี อาจจะมีอาจจะขายแค่แบบมีกรอบเป็นพัน
กรอบกับผมก็มีเฮียหมายถึงเอา skin เฮีย
โอ้ไม่เอา
โอ้ยเฮียดู
เอาไปให้นุ่นไอ้ใครไม่เอาเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงโอ้พี่เนี่ยเห็นไหมล่ะ อ้าวสุดท้ายไปก็ไปพร้อมกันอะ ตอนไปก็ไปพร้อมกันอยู่แล้วมันก็ไม่ได้นี่อยู่แล้ว
ไม่เอาเกรงใจครับ
โอเคไม่มันได้ถ้ามันได้เยอะถ้ามันได้เยอะมีเยอะ โอเคไหมพี่
ไม่เอา
เฮ้ยเฮีย
พี่มาลีอยากลั่นไหมคะ
เอาไม่ใช่
ไอ้เหี้ย
โอ้
กูก็รู้แล้วนิสัยมึงอะสันดานมึงอะ
อะไรพี่อะไร
กูละ
ไม่มี
ให้แจ็คเอาไอ้โง่มึงด่ากูไอ้สัตว์
ผมไม่ด่าพี่ไหน
กูย้อนดูนะ
อ่ะดูเลยดูเลย อ่ะไปดูเลย
มึงออกอาการอ่ะมึงเล่นหูเล่นตาอ่ะ
โอ้โห
ชัวร์
อ่ะพี่มาดูเลยพี่มาดูเลยอ่ะพี่มาดูเลยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยดูเอาไม่เอาแต่มึงเล่นหูเล่นตาชัวร์ล่ะ
ไม่มีพี่ชายเลิฟ
ไอ้เฮียเนี่ยแบบไม่ยอมให้ทีอะไรเงี้ยมึงเงียบๆไปอ่ะด่ากู
โอ้ไม่มีโอ้โหเห็นไหมเห็นไหม
เราไปเราขอไปแล้วขอไปแล้วขอเลย
1135
พี่เปาเกม stream ในไหนวะใน Twitch ปะ
ไอ้เคสนี้ก็ลุง
นี่ไง
ลุงไปแรก
โอ้พี่เปานี่ลูกผม
ใครกะ
ลูกครับกัปตันกับคิงครับ
ฮะใช่เหรอ
กัปตันกับคิง
กัปตันกับคิงเหรอครับสวัสดีครับ
นามสกุลอะไรบอกไปด้วย
นามสกุลทับทิมเทศ
ทับทิมเทพ
ใช่ใช่ครับ
ครับ
โอ้
อันนี้พี่ชายป้าเป็นพี่ชายแท้
ต้องเรียกว่าลุงใช่ไหม
ครับ
พี่เปาพี่ต๊อดสวัสดีครับพี่
ๆชื่อพี่เปาเอ้ยชื่อลุงเปา
ลุงเปา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวป้าแรกก่อน
ได้อะไรมั่งนะ
ฮัลโหลครับ นายกครับผมเติมมา50,000นะครับเขาลุงบอกให้มาเอาของกับนายก
ไข่หวานเลยครับติดต่อไข่หวานได้เลย
อันนี้ทำไมคะ
เอา ยอดโด50,000ของลุงครับ ไข่หวาน
อยู่ใน ticket ที่ tag ไว้ให้เราว่าไข่หวาน
ตอนจัด50,000เลยเหรอครับพี่
ใช่ครับใช่
<laughs>
ไม่น้อง
เป็นไรอ่ะ
บอกรักน้องมุกชนิดาหน่อยจับพี่
รักนะครับน้องมุกชนิดา
นี่ไข่หวานเหรอ
เออใช่ครับ
อ้าวไข่หวานพี่ต๊อดมาครับ ไข่หวาน
เห็นแล้วครับ
พี่ต๊อดเขามาทวงอะครับมาทวงความรักอะครับ
ไข่หวานคุยกับพี่ตอนหน่อยได้ไหมครับน้องไข่หวาน
แอคหน่อยเติมตั้ง
ไม่คุยกับพี่ต๊อดเลยเหรอ เขาเขินอยู่มั้ง
น่าจะเขินนะพี่
เขินตัวบิดอยู่อะใช่ปะ
อ้าวพี่เบาโอ้ย
ไข่หวาน
เอาพี่
ไม่คุยกับพี่ต๊อดหน่อยเหรอครับ
ดูดิ ดูพี่เบาดิไอ้เหี้ย
ตอดพูดอยู่แต่ตอดไม่กดไมค์
ครับพี่ครับ อยู่ครับพี่ ครับพี่ชาย
อืม
เฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ พี่เอกไอ้เหี้ยเฮ้ยผมไม่ได้กดนะพี่มันเป็นเองนะ
จะอยากขนาดนั้นน่ะ
ไม่ใช่ครับพี่ อยู่พี่เอก มันเอากูอีกแล้ว หลานลุงก็ต้องเป็นหลาน ใครวะ
อืม
ลองดูนะคะครบไหมสี่
เซียนเหรอครับ
ใช่ค่ะหนึ่งเซต
ครบแล้วครับ
ครบแล้วครับ
ไอตอนเราแรกอะไรน้อง
ได้รถอีก4 คันใช่ไหมครับ
เขา
มีดเลยนะ
ให้มาเอาครับ
ให้เราแป๊บ
ใช่ใช่ครับ
โอเคพี่รอพี่รอ
วอแหวนกูเป็นอะไรวะ เหี้ย เขินเขาอ่ะ
นะคะ4,000ครบเนาะ
อืมครับ251ครบครับ
นะคะ
ครับผม ครับ
มาแลกไอ้ กะไอ้ที่เติมครับแลกที่เติมครับ ครับผม ได้ยินไหมครับ
ตอนคิดถึงไข่หวานไหมเนี่ย
คิดถึงครับ
พี่ทอส่งสลิปหรือยัง
เออ ผมกดส่งไปทางไหนแล้วครับ
ทาง ticket ค่ะ
กินปืน
ส่งยังตอน
เดี๋ยวกำลังครับพี่
จะเสียงหล่อทำไมอะครับ
เสียงสั่นครับ
เสียงทำเสียงหล่อทำไมครับ เสียงขาวเหรอครับ
เสียงสั่นครับเฮีย
อันนี้ส่งมาแล้วเหรอ
ส่งให้คนไหนอะครับ
กด ticket ค่ะ กด ticket
ticket
พี่ผมทำไม่เป็น
เปิด ticket
งั้นส่งให้ตะวันก็ได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ตะวัน ชื่อดิเขียนว่าตะวันเลยค่ะ
มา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 แหม่มเด้งแหม่มเด้ง
สวัสดีครับพี่เปา
เออเจ๊แม็กสวัสดีครับ สบายดีนะครับ
เจอนานเลยพี่
คิดถึงครับ
มาแหม่มเด้งพ่อมึงอะ เนี่ยครับนี่ครับ
ส่งให้ตะวันเลย
ส่งไปแล้วครับ
โอเคครับสักครู่นะครับ
กดถูกใจให้หน่อยได้ไหมน้อง คนดู ขายหน้าสาวใช่ไหมผมกดทำอะไรไม่เป็นก็ผมทำไม่เป็น
ได้ยัง
ยังครับพี่ผมแต่ผมส่งไปแล้ว
ไปถึงได้พบกับเขาหรือยัง
โอ้โห ได้ ไอ้แก เฮ้ย ได้
ทำไมน้องชายพี่ส่งมาหน่อย
พี่ชายโอ้โหดูพูด
จะจีบเขาแต่ตัวเองไม่มีทักษะ skill การจีบพอเลย
แท็กไว้ให้
พอเลย
เลียเป็น เลียเป็นครับ ไข่หวานครับ ขอเลียได้ไหมครับ เลียล้อเลียน ทำไมหรอ มึงคิดอะไรกันอยู่เลียอะไรอ่ะ
ครับพี่ พี่ให้น้องมาอำนวยเลยก็ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมจัดการเองครับพี่ได้ครับ
ทำไมพี่เปาเขาไม่เอาอ่ะเขาไม่อยากได้ skin เหรอ แบ่ง skin กับพี่ชายเลิฟ
รออยู่รอ
บอกรักน้องมุกชนิดาหน่อยครับ ทิติมม
รักนะครับน้องมูชนิดาที่ตีหม่อมพ่อมึงอ่ะอันนี้มันคือ skin ใช่ไหมครับ ที่ได้นะครับ
ค่ะเดี๋ยวรถรอแป๊บ
อ่ะได้ครับ แลกเปลี่ยนได้แลก
แล้วจะนั่งเขินทำไมแล้วเนี่ย จะยิ้มอะไร เออไอ้นี่แปลกเว้ยยิ้มให้แต่คนในจอเว้ยเฮ้ย
เรียบร้อยค่ะ4 คันครบไหมครบไหมคะครบไหม
ครบไหม
ครบได้ไหมครับ เออ
ไม่ลองตรวจกุญแจดูก่อนครบไหม
อ๋อได้ครับ กดดูยังไงล่ะครับ
ในตัวค่ะในตัว
อ๋อ
มีกุญแจไหม
มีครับมีครับ
โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
ครบนะครับ
อ๋อครบใช่ไหมคะ
อ่ะครบครับครบ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ผมได้ครบแล้วนะครับ
มามามาแหม่มเด้งแหม่ม
ครบต่อแล้วถามเขาสิครบต่อ
ด้งแหม่มเด้ง
สวัสดีครับพี่ต๊อด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ลาดหมด
เอาเราได้รถได้อะไรหมดแล้วดิ
ฮัลโหลหนูเดี๋ยวป้ามานะ เดี๋ยวป้าไปคุยคุณลุงก่อน เดี๋ยวป้ามา
โอเค
เต็มบบเลย
ฮัลโหลเดี๋ยวป้ามานะ
โอ้โห มึงถืออะไรเดี๋ยว
มันมีไม้บวก8มีปืนบวก6บวก7อะลูกอะ
ใช่เหรอ
ใช่ครับใช่
มันเยอะแท้วะ ก็ให้มาตอนเนี่ย35เนี่ย
ลุงครับลุงครับ เขามา trade ให้แกบอกว่า Happy New Year ตอสเป็นไงบ้างสบายดีไหมบอกว่าสบายดีครับ Happy New Year ผมออกจากคุกมาแกเจอแกแกรอหน้าคุกแกก็เดินมา trade ให้เลยแล้วแกตมเลย
อืม
มี tag อยู่
เฮ้ยคันนี้ดี
ผมบอกสุพัฒน์มาแล้ว สุพัฒน์มันทำรูปร้องไห้อะไรของมันซีเรียสอยู่มั้งนะมันงอม
ไปทักกันมายังเหรอ
มาแล้วครับ แต่มันไม่กล้ามา
พี่ก็อยากจะไอ้นี่ให้นะแต่พี่ก็ไม่พี่ก็กลัวหาพี่เสือกเหมือนกันพี่ก็ไม่อยากให้
เหมือนกันเลยครับพี่
นึกออกไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่
เดี๋ยวเราจะโดนเราจะซวยเอาดิ เขามีเรื่องกันนะเข้าไปยุ่งเนาะ
ใช่ใช่ครับ
อืม
เออ
อย่าเป็นพระเอกไงพระเอกเหรอพระเอกเหรอมึง
<laughs> ใช่ใช่ครับ
ตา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 เด้งตาเด้ง
คนดูมันบอกผมว่าอะไรรู้ป่ะ
ตาเด้ง
มึงไปเคลียร์ให้เขาดิให้เขากลับมาอยู่กันอ่ะมึงจะได้เด่น มึงจะได้เด่น ทำให้ลุงเห็นสิมึงทำให้ลุงเห็นสิ
พี่ยังไม่กล้าเลยเฮียกูยังกลัวเลย
น่ะเด่นอีกแล้วอะไรวะคนดูเด่นอะไร ผมไม่ได้เด่น
ไปอีก
ขอคำคมหน่อยครับ จากสมหวังบ้านดู
คำคมโคตรมา
เอาละ
แต่เธอรักเขานะ ฉันอยากบอกเธอไว้ พี่เปาครับ พี่เปาชอบ
สวัสดีครับพี่เปา
สุพัฒน์สวัสดีครับ